สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็เรามีนัดหมายกันนะครับทุกค่ำคืนนะครับ 19:30 น.ถึง 21 น.โดยประมาณนะครับทาง IBTV กับเวทีประชาธิปไตยเวทีสาธารณะนะครับเวทีแสดงความคิดเห็นร่วมกันหาทางออกหาวิธีการในการที่จะฝ่าฟันปมปัญหาหรือเรื่องร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับกับรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง IBTV นะครับจันทร์ถึงศุกร์เราก็มีนัดหมายกันเวลานี้แหละฮะรายการนี้ก็จะสืบต่อปณิธานของคุณสามารถทรัพย์พจน์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้ง IBTV และก็เป็นผู้ที่ริเริ่มรายการนี้รายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับเราก็ยืนหยัดนะครับอยู่กับท่านผู้ชมมานี่จะครบ2 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าความคิดเห็นนะครับมุมมองหรือข้อเสนอแนะของท่านผู้ชมนะครับก็มีประโยชน์อย่างยิ่งดังไปถึงทั้งฝากฝั่งในส่วนของด้านนโยบายก็คือซีกของรัฐบาลขณะเดียวกันก็ดังไปถึงฝากฝั่งฝ่ายค้านหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับที่คอยดูแลตรวจสอบกลไกหรือว่าปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับชนทุกปัญหากับสามารถก็ยังยืนหยัดนะครับในการที่จะเปิดให้กับท่านผู้ชมทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับปมร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับวันนี้นะครับถ้านับจากวันนี้ไปนะครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาเพียงแค่3วันเท่านั้นก็จะถึงวันเลือกตั้งนะครับ2 กุมภาพันธ์ 2557 ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับขณะเดียวกันวันนี้นะฮะวันที่ 30 มกราคม 2557 นั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวันเทศกาลตรุษจีนนะครับของคนไทยเชื้อสายจีนก็ต้องเรียกว่าวันนี้เป็นวันไหว้วันที่ 31 มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันเที่ยวนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยจะมีเฉพาะในส่วนของเด็กๆนะครับเยาวชนนะครับที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนอย่างเดียวหรือเปล่าที่จะได้มีโอกาสได้รับอั่งเปาได้รับแตะเอียนะครับแต่ว่าจะรวมไปถึงในส่วนของเกษตรกรชาวนาหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นประเด็นที่หลายต่อหลายคนอยากจะถามเพราะว่าโครงการรับจำนำข้าวนะครับถ้านับเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดู 56/57 ณ ขณะนี้รอกันมา 4 เดือนแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็มีการยื่นเงื่อนไขกำหนดเวลาเอาไว้ ตั้งแต่ 15 มกราคม 25 มกราคม ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 31 มกราคม ก็คือวันพรุ่งนี้ตรงกับวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเกษตรกรชาวนาจะมีโอกาสได้รับอั่งเปาได้รับแตะเอียจากรัฐบาล เหมือนกับที่เด็กๆเยาวชนยุวชนทั้งหลายจะได้รับอั่งเปาได้รับแตะเอียจากบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองอากงอาม่าหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ หรือถ้ายังไม่ได้รับแล้วอีกเมื่อไหร่มันจะได้รับนะครับ เพราะว่าณขณะนี้ท่าทีของเกษตรกรชาวนาในหลายต่อหลายจังหวัดนั้น ก็มีความเคลื่อนไหว ด้านหนึ่งนั้นก็พยายามที่จะกดดันให้รัฐบาลเนี่ย รีบจ่ายเงินนะครับในโครงการนี้ ด้านหนึ่งก็ไปปรึกษากับทางสภาทนายความ เตรียมที่จะมีการยื่นฟ้องร้อง มีหนำซ้ำบางส่วนนั้นก็เตรียมที่จะยกนะครับในส่วนของรถอีตงอีแตนนะครับรถเกี่ยวกุ้งเกี่ยวข้าว เตรียมที่จะมาบุกกรุงเทพมหานคร บางส่วนอาจจะไปร่วมกับกปปสนะครับไปร่วมชุมนุมด้วยนะครับที่หนักไปกว่านั้นนะครับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีพรรคการเมืองใหญ่อย่างประชาธิปัตย์ลงแข่งด้วย แต่ว่าในหลายต่อหลายพื้นที่ต้องไม่ลืมนะครับว่าพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณบรรหารศิลปอาชาเนี่ยก็ส่งผู้สมัครร่วมแข่งขันด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะครับแต่ว่านี่ก็อาจจะมีผลกระทบไปถึงนโยบายของทางพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะต้องพยายามที่จะหาทางรักษาเก้าอี้เอาไว้ได้นะครับค่ำคืนนี้เรา ถอยออกมาจากเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองเอาไว้พรุ่งนี้เราค่อยไปว่ากันเพราะว่าใกล้วันเลือกตั้งแล้ว วันนี้กลับมาโครงการรับจำนำข้าวซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมีส่วนในการชี้ชะตานะครับคะแนนที่จะมีขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ด้วยนะครับค่ำคืนนี้เราก็เลยจะถามท่านผู้ชมนะครับว่าเชื่อหรือไม่นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะหาเงินนะครับมา คืนให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวนะครับอย่างที่พยายามย้ำมาโดยตลอดนะครับเชื่อหรือไม่รัฐบาลหาเงินจ่ายชาวนาได้นะครับจากมาตรการล่าสุดที่ออกมานี่นะครับ ที่จะมีการเชิญชวนธนาคารพาณิชย์ 33 แห่งนะครับให้ยื่นเสนอเงื่อนไขเข้ามานะครับโดยทางกระทรวงการคลังจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ค้ำประกันให้นะครับจะพิจารณาจากธนาคารที่เสนอเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยเข้ามาต่ำที่สุดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลนั้นกำลังพยายามหาทางออกต้องเรียกว่าเฮือกสุดท้ายนะครับก็จะมีการกู้ครั้งละ 20,000 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะทยอยจ่ายให้กับเกษตรกรชาวนานะครับซึ่งรอกันมา 4 เดือนแล้วเราก็เลยถามท่านผู้ชมนะครับถึงขณะนี้รัฐบาลกำลังพยายามที่จะยื่นเงื่อนไขไปยังธนาคารนะครับ33 แห่งนะครับเพื่อที่จะขอให้ทางกระทรวงการคลังเป็น ผู้กู้นะครับ แล้วก็จะจ่ายอัตราดอกเบี้ยให้นะครับท่านคิดว่านี่จะเป็น คำตอบสุดท้ายนี่จะเป็นทางออกสำคัญที่รัฐบาลสามารถที่จะหาเงินนำมาใช้ในโครงการรับจำนำข้าวได้หรือไม่เพราะว่าความจริงกำหนดมันก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับจะมีการพิจารณาให้ธนาคารต่างๆนั้นยื่นเสนอเงื่อนไขเข้ามาได้นะครับก็เป็นประเด็นที่เราจะถามท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยถ้าเราติดตามตรวจสอบกับในซีกของรัฐบาลได้เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าความมั่นอกมั่นใจในซีกของรัฐบาลณขณะนี้เป็นอย่างไรหลังจากที่เราเคยคุยกับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะครับรักษาการรัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งท่านก็พยายามย้ำมาตลอดว่ายังไงก็จะจ่ายแน่จ่ายแน่นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันจะยืดเยื้อออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับเอาก่อนที่จะถึงเรื่องนี้วันนี้เราไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นบ้าง เหลือเวลาอีก3วันถึงวันเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์แต่ว่า บัตรเลือกตั้งนะครับที่ส่งไปทางไปรษณีย์ก็ยังติดอยู่นะครับ3จุดสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ยังไม่สามารถที่จะนำออกมาและกระจายไปยังหน่วยเลือกตั้งใน14จังหวัดภาคใต้ได้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะฮะที่ศูนย์ไปรษณีย์หาดใหญ่จังหวัดสงขลาศูนย์ไปรษณีย์ทุ่งสงนครศรีธรรมราชและศูนย์ไปรษณีย์ชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับมีมวลชนกปปสเนี่ยไปปิดล้อมเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับไม่ให้มีการเคลื่อนบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่ทำการไปรษณีย์ทั้ง3จุดนะครับถึงแม้ว่าทางกกต.เมื่อวานนี้คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับกกต.ที่ดูแลบริหารการเลือกตั้งจะมีความพยายามในการที่ประสานนะครับให้มีการเจรจาขอนำบัตรเลือกตั้งออกมานะครับแต่ว่าข้อมูลข่าวกราวที่เข้ามาถึงวันนี้นะครับก็ชัดเจนว่ากปปส.และมวลชนทั้ง3จังหวัดยังไปปักหลักชุมนุมนะครับ เฝ้าและสังเกตการอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่มีการขนย้ายออกไปจากสถานที่ดังกล่าวทั้ง3แห่งเลยนะครับนี่จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญ1ใน 20-30 ปัญหาที่กกต.นั้นจะต้องเผชิญนะครับในการเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์แต่ว่าถ้ามองในแง่ดีก็บอกว่ายังเหลือเวลาจนกระทั่งถึงวันที่1กุมภาพันธ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง ติดตามลุ้นกันต่อไปส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับความจริงต้องเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีวันนี้ก็มีการโพสต์ข้อความนะครับผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับก็ยังเรียกร้องให้ประชาชนคนไทยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่2กุมภาพันธ์ก็บอกว่าวันเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีความหมายสูงสุด อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นแสงสว่างที่เปิดทางไปสู่การกำหนดอนาคตของประเทศตามครรลองประชาธิปไตย เพราะการเลือกตั้งถือเป็นนกลไกที่จะยุติความขัดแย้งอันเนื่องมาจากความเห็นที่แตกต่างกันในแบบสันติวิธีรวมทั้งเป็นการสะท้อนความต้องการของประชาชนเสียงส่วนใหญ่นะครับซึ่ง จะได้รับรู้รับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยนะครับนายกยังโพสต์ข้อความบอกด้วยนะครับบอกว่า อยากจะให้ประชาชนคนไทยตระหนักนะครับ2 กุมภาพันธ์เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ทุกคนจะออกไปใช้1สิทธิ์1เสียงที่เท่าเทียมกันมากำหนดอนาคตประเทศเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นทางออกที่จะช่วยให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้นี่ก็คือข้อความบางส่วนที่นายกนั้นโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับขณะที่ ในส่วนของ 73 องค์กรวันนี้ก็มีการเปิดตัวนะครับท่านผู้ชมครับ 73 องค์กรนะครับที่นำโดยองค์กรจากภาคประชาชนภาคธุรกิจภาควิชาชีพภาคนักวิชาการนะครับวันนี้ก็มีการรวมตัวกันเปิดเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปนะครับขับเคลื่อนกระบวนการปฏิรูปบนวิถีทางประชาธิปไตยให้เกิดความสำเร็จนะครับคนที่เป็นผู้นำในการอ่านแถลงการของเครือข่ายก็คือคุณบรรทูลเศรษฐศิโรจน์นะครับจากสถาบันธรรมรัฐเพื่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับก็มีสาระสำคัญนะครับก็คือให้เริ่มต้นการเจรจาเพื่อหาทางออกประเทศนะครับ แล้วที่สำคัญคือให้เริ่มต้นการปฏิรูปการเมืองนะครับทั้งการเข้าสู่อำนาจและการใช้อำนาจรวมทั้งเรื่องการกระจายอำนาจและการต่อต้านการคอร์รัปชันเบื้องต้นก็คาดว่า1เดือนนับจากนี้ก็จะมีการจัดเวทีเพื่อรับฟังข้อเสนอการปฏิรูปทั้ง3เรื่องก็คือปฏิรูปการเมืองเรื่องการกระจายอำนาจและการต่อต้านคอร์รัปชันนี่ครับอันนี้ก็คือ73องค์กรที่ออกมาเปิดตัวล่าสุดในวันนี้นะครับส่วนทางอาจารย์ ชัยวัฒน์นะครับอาจารย์ชัยวัฒน์สถาอนันต์อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์นะครับก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ ในมุมมองของตนเนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่ไม่ได้ทำให้ เรื่องความขัดแย้งหรือการเผชิญหน้าเกิดขึ้นทางออกที่ดีนะครับก็คือเดินหน้าไปเลือกตั้งและ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งวันที่2กุมภาก็ไปทำบัตรเลือกตั้งให้มันเสียก็คือไปอาจจะไปขีด2กากบาทซ้ำนะครับ2รอบอย่างที่อาจารย์โคทมอาริยาเนี่ยเสนอไว้หรือไปกากบาทนะครับในช่องประสงค์นะครับไม่ลงคะแนนนะครับหรือว่าโหวตโนนะฮะหรือทำตาม ข้อเสนอของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานวุฒิสภาที่ให้ไปออกเสียงไปโหวตโนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่อาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าเป็นการแสดงออกนะครับ ถึงแนวทางที่มีความชัดเจนว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือนำไปสู่ความรุนแรงนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าการเจรจาเพื่อลดความขัดแย้งรุนแรงเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการนำตัวของคุณทักษิณชินวัตรคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมทั้งในส่วนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณมานั่งเจรจานะครับอันนี้ก็คือในมุมของอาจารย์ชัยวัฒน์ที่ยังเห็นด้วยกับการเดินหน้านะครับไปแสดงออกนะครับผ่านการเลือกตั้งนะครับเพียงแต่ว่าจะโหวตโนหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเอาละเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับรวมทั้งเรื่องที่วันนี้นะครับหลังจากที่คุณถาวรเสนเนียมนะครับไปยื่นคำร้องนะครับต่อศาลแพ่งนะครับเพื่อที่จะไต่สวนฉุกเฉินขอคุ้มครองชั่วคราวกรณีออกพรกฉุกเฉินซึ่งศาลเนี่ยก็รับคำรับฟ้องเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงนั้นคราวนี้เรากลับมาดูกันหน่อยนะครับในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ทางซีกรัฐบาลกำลังดิ้นอยู่นะครับในการที่จะให้ธนาคาร 33 แห่งนั้นยื่นเสนอตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องดอกเบี้ยเข้ามาให้ในส่วนของทางรัฐบาลพิจารณาแล้วก็กระทรวงการคลังจะเป็นผู้กู้เป็นผู้ค้ำประกันนะครับเราจะไปคุยกับทางประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนาคารออมสินนะครับคุณลิขิตกลิ่นถนอมนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณลิขิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ ครับคุณลิขิตตอนนี้ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลกำลังพยายามดิ้นเฮือกสุดท้ายก็ว่าได้นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธกส.ไม่ว่าจะเป็น ธนาคารออมสินหรือแม้แต่ธนาคารกรุงไทยก็ออกมาปฏิเสธเรื่องที่จะนำเงินสภาพคล่องเนี่ยมาใช้ในโครงการรับจำนำข้าวในมุมของคุณลิขิตบอกว่าทางดิ้นของรัฐบาลณขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการขอความร่วมมือจากธนาคาร 33 แห่งเนี่ยมันพอจะเป็นทางออกหรือว่ามันเหมาะสมแค่ไหนยังไงฮะคุณลิขิตครับ
ผมว่าจริงๆจริงๆถ้าถามนะ
ครับ
ชาวนาคงไม่ได้เป็นแพะหรือว่าเป็นบาปกรรมอยู่กับพี่น้องชาวนาของเรานะ
ครับ
จริงๆแต่ว่าการกู้ยืมเงินของทางภาครัฐเนี่ย ผมก็ว่าทำได้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เลยมีกระทรวงค้ำประกันเลยมีอะไรนะครับแต่
อืม
ในณสถานการณ์ เช่นเนี้ย